สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กมาเด็ดมารีวิวให้ชมกันอีกแล้ว ซึ่งเป็นรถที่อยู่ในเซตของ Japan Series มีจำหน่ายอยู่ในเซเว่นช่วงนี้เลยครับทุกคน คันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท คันที่พี่กิตเอามาให้ชมวันนี้ก็คือ Honda Civic Type R อี เค ไนน์ แม่คันสีเหลืองโคตรแจ่มเลยทุกคนจัดจำหน่ายในประเทศไทยก็เป็นบริษัทซิมวัตถอยประเทศไทยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยครับทุกคนครับเรามาดูกันเลยครับทุกคนครับ ตัวรถจะอยู่ในกล่องพลาสติกแบบนี้ครับทุกคนโอ้โห นะเป็นคันสีเหลืองโคตรแจ่มทุกคนคันสีเหลืองนะอ่ะมาดูใต้ท้องรถนี่ครับ Honda Civic Type R อี เค ไนน์ อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบเจ็ดนะโอ้โหมาดูด้านหน้านี่ฝากระโปรงเปิดได้เนี่ยเห็นชัดเจนทุกคนนะนี่โอ้โหนี่ตัวรถสีเหลืองมีโลโก้ Honda นี่ตรงฝากระโปรงนะไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกนี่กระจังหน้าโอ้โหทำมาใช้ได้เหมือนเลยนะทุกคนนะด้านข้างเราจะมองเห็นกระจกมองข้างแล้วก็ตัวล้อนะเป็นแม็กห้าก้านสีขาวนี่โอ้โหไม่เคยเห็นแม็กห้าก้านของมาจอเร็ตเนี่ยโคตรเท่เลยทุกคนนะแต่ตัวรุ่นนี้จะเป็นล้อพลาสติกจะไม่เหมือนตัวเคสคาร์นะโอ้โห อาร์ สามสิบสี่ คันนั้นจะล้อยางตัวนี้ล้อพลาสติกนะทุกคนด้านข้างนะจะมีตัวอักษร Type R นะนี่นะด้านหลังตัวนี้จะมีสปอยเลอร์บริเวณนี้แล้วก็นี่มีไฟท้ายให้นะบริเวณป้ายทะเบียนก็มีคำว่า Honda โลโก้ Honda ตัวอักษร Type R โคตรแจ่มเลยภายในนี้จะเป็นสีแดงทุกคนเห็นไหมครับมี roll bar อยู่ข้างในด้วยแล้วก็เป็นรถที่พวงมาลัยขวานะครับทุกคนพวงมาลัยขวาเหมือนรถแถวบ้านเราเลยนะเออนี่นี่โคตรแจ่มก็คือนี่ฝากระโปรงเปิดได้ยังแจ่มเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสะสมในซีรีส์ของ Japan Series ของทางมาเตเรรอบนี้อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งดูซะหน่อยนะเฉียวขนาดไหนนะ Type R คันนี้โอ้ใช้ได้ใช้ได้นะนี่นะเก็บสะสมเลยครับไปหาจัดกันได้นะ Honda Civic Type R อี เค ไนน์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับทุกคนครับ โคตรแจ่มจริงน่าสะสมเลยครับทุกคน Honda Civic Type R อี เค ไนน์ นะของมาเจเลตขันสีเหลืองรอบนี้แจ่มจริงๆ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C ทู Kun ด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ